โรงพยาบาลไทยนครินทร์เปิดอาคารรังสีรักษาพร้อมลงนามบันทึกข้อตกลง Eastern Cancer Network ยกระดับการให้บริการด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย โรงพยาบาลไทยนครินทร์มุ่งหน้าสู่การเป็น Hospital of Choice in Eastern Bangkok and Eastern Thailand เปิดตัวอาคารรังสีรักษาหรือว่า Linac Center อย่างเป็นทางการ พร้อมกับการลงนามบันทึกข้อตกลง Eastern Cancer Network เพื่อยกระดับการให้บริการผู้ป่วยโรคมะเร็ง ให้ได้รับบริการที่เหมาะสม และเข้าถึงการรักษาที่มากขึ้น ช่วยลดระยะเวลาการรอคอยทำให้ผลลัพธ์การรักษานั้นดีขึ้น ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย พร้อมทีมแพทย์สหสาขาที่มีประสบการณ์ บริษัทโรงพยาบาลไทยนครินทร์จำกัดมหาชนหรือว่า TNH จัดงานในพิธีเปิดอาคารรังสีรักษา และการลงนามบันทึกข้อตกลง Eastern Cancer Network ด้วยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามฟังเพิ่มเติมกันเลยค่ะ
คือจุดมุ่งหมายก็คือว่า ต้องการ เผยแพร่แล้วก็สื่อสารให้ข้อมูลว่า โรงพยาบาลไทยนครินทร์เนี่ยนะครับสามารถให้บริการการรักษาโรคมะเร็ง ได้แบบครบวงจร แล้วก็ได้มาตรฐานโรค แล้วก็ มีความสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่าย ข้อสำคัญที่สุดก็คือไม่มีการรอคอย อันนี้เป็นจุดประสงค์ที่เราอยากจะนำเสนอนะครับ และโดยเฉพาะในย่านกรุงเทพตะวันออกเนี่ย ก็โรงพยาบาลเราก็เป็นโรงพยาบาล แห่งแรกที่มีศูนย์มะเร็งรักษาแบบครบวงจร แล้วการรักษาโรคมะเร็งของเราเนี่ยนะครับก็อยู่ในยุคของการแพทย์ที่แม่นยำหรือที่เรียกว่า precision medicine ให้ทันสมัยหน่อยพูดภาษาไทยปนภาษาอังกฤษนะครับ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นก็เพราะว่า หลังจาก 2546 เนี่ยนะครับ รหัสพันธุกรรมของมนุษย์เนี่ย ได้ถูกถอดออกมาสำเร็จ ดังนั้นเนี่ยจึงนำไปสู่การรักษาโรคที่แม่นยำ แล้วเราก็รู้จักโรคมะเร็งจนกระทั่งถึง DNA ของเซลล์มะเร็ง ด้วยเหตุนี้แหละครับ การรักษาโรคมะเร็งปัจจุบันก็เลยเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ว่าการที่เราจะรักษาโรคมะเร็งได้เนี่ยนอกจากเราเห็นเซลล์มะเร็งแล้วเนี่ย เราจะต้องรู้จักพฤติกรรมของเซลล์มะเร็งด้วย ว่าเซลล์มะเร็งนั้นมีพฤติกรรมอย่างไร คือมี DNA อย่างไรอะไรเหล่านี้เพื่อนำไปสู่การพัฒนายาที่ใช้ในการรักษาโรค ซึ่งได้เฉพาะเจาะจง หรือที่เรียกว่าการแพทย์ที่แม่นยำในขณะเดียวกันเนี่ยเนื่องจากศูนย์มะเร็งโรงพยาบาลไทยนครินทร์เนี่ยเปิดมาแล้ว 15 ปีนะครับ ในช่วงแรกเนี่ย เราก็ยังไม่มีศูนย์รังสีรักษา นะครับ แต่การรักษาก็ยังยืนหยัด บนพื้นฐานของความรู้ทางด้านโรคมะเร็งแบบระดับโมเลกุลนะครับ แล้วในวันนี้เนี่ยก็มีการตั้งศูนย์รังสีรักษาขึ้นมา ศูนย์รังสีรักษาของเราเนี่ยก็จะมีเครื่องมือนะครับ ประกอบด้วยทีมแพทย์ที่จะมีความสำคัญ มีความชำนาญการในการที่จะ หนึ่งนะครับ จำกัดขอบเขตหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า localize นะ localize ตำแหน่งของก้อนมะเร็งได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะมะเร็งจะเป็นรูปแบบไหน ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของร่างกายเนี่ยนะฮะที่เราเนี่ยก็สามารถจะ จำกัด ขอบเขตของมันได้ การรักษาโรคมะเร็งโรงพยาบาลไทยนครินทร์เนี่ยนอกจากจะเฉพาะเจาะจงในทางเซลล์มะเร็งแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังมีความเจาะจง ในแพทย์ที่รักษาด้วย เพราะการรักษาโรคมะเร็งที่ดีที่สุดก็เป็นการรักษาผสมผสานระหว่างศัลยกรรมนะครับรังสีรักษาและยา นอกจากนั้นเนี่ยนะครับศูนย์มะเร็งของเราเนี่ยก็ยังมีหน่วยฟื้นฟู สมรรถภาพหรือคุณภาพชีวิตนะครับ รวมทั้งเสริมสร้างซ่อมแซม ชะลอความเสื่อมสลายของร่างกายที่อาจจะเป็นผลข้างเคียงมาจากการรักษา อันนั้นก็คือเราก็มี Wellness Clinic ก็อย่างที่ผมอารัมภบทมาอย่างมาก <laughs> ก็คือจะสรุปว่าการรักษาโรคมะเร็งที่โรงพยาบาลไทยนครินทร์เนี่ยนะครับ ก็เป็นการรักษาที่หนึ่ง ได้มาตรฐาน มีความเหมาะสม แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่สามารถจะเข้าถึงได้ แล้วก็ไม่มีการรอคอย แล้วก็ผลข้างเคียงน้อยที่สุด อันนี้ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เซ็น MOU เนี่ย เราก็อยากจะให้ประชาชนที่อยู่ใน area นี้นะฮะ อยู่ในขอบข่ายของ Eastern Cancer Network เนี่ยได้รับการรักษา มะเร็งที่ดีที่สุดตามมาตรฐานที่เรากำหนดไว้ครับ
Audio Jungle.